การอัปเดตประจำวันที่ 10 กรกฎาคมของเกม Marvel Mystic Mayhem ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลักษณะการอัปเดตจะเป็นอย่างนี้เสมอนะครับ ก็คือเวลา 18 นาฬิกา6โมงเย็นนะ จนถึง 19 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่มนะครับ โดยใน 1 ชั่วโมงนี้คุณยังเข้าเกมได้ปกตินะครับ แต่ว่าการอัปเดตที่จะมาก็คือจะเป็นหลังจาก 1 ทุ่ม ก็คือเวลา setting ในการ reset ต่อวันนะครับ โดยสิ่งที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้ก็จะเป็น ตู้ raid อันใหม่นะครับ เป็นตู้ของ Spider-Man Web Warrior ซึ่งก็จะมี raid นะครับเพิ่มเติมของตัวที่เป็น Echo
I'm ready and watching.
Mind if I cut in?
กับ Psylocke
I'll do what I must.
ที่เป็นตัว ระดับ 2 ดาวนะครับ
Mind if I cut in?
โดยเจ้า Spider-Man เนี่ยเคย preview ไปคร่าวๆนะครับว่าเป็นตัวที่เป็น Follow Up ซึ่งตัวที่มันขายนะครับเป็น 2 ดาวก็จะเป็น Echo กับ Psylocke เนี่ยเป็นตัว Follow Up เหมือนกันนะ เป็นประเภทเดียวกัน ที่โจมตีต่อเนื่องนะครับตามการโจมตีของตัวละครอื่นในทีม ก็จริงๆแล้วสำหรับตัวนี้คิดว่าจำเป็นไหมผมคิดว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ แค่ว่ามันจะเพิ่มศักยภาพของทีมที่เป็น follow up ให้เก่งขึ้น แต่ว่าโดยหลักๆแล้วนะครับ คุณก็ใช้ตัวเดิมที่มีอยู่แล้วได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้า Echo Psylocke หรือแม้กระทั่ง
Mind if I could do this all day.
Lady Blue Eye ก็ ใช้ได้เช่นกันนะครับ ก็ลักษณะของตู้ก็จะเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นตัวละครเดิมไม่ใช่เป็นตัวละครใหม่เหมือน ตอนสมัยกัปตันอเมริกา
I could do this all day.
กับเจ้าไอรอนแมนซึ่งไอรอนแมนที่ออกไปนะครับ ก็ผมกดไป 2 ครั้งใช่ไหมตัวที่เป็นแลกแต้มในการแลกการันตีเนี่ย กดไปกี่ครั้งก็ตามมันจะกลายเป็น Dream Sand ทรายทองในสภาพ1ต่อ1ซึ่งก็ใช้แลกของในร้านค้า converter นะครับ ตรงนี้นะ ที่เป็นร้าน Dream Sand ที่แลกหลักๆนะครับ ผมคิดว่าช่วงแรกน่าจะเป็นพวกกุญแจนะครับกาชาก่อน ในขณะที่การ์ดไฮไลท์เฉพาะทั้งหมด 4 ใบเนี่ยก็คือคุณจะมีโอกาสในการการันตีได้นะครับจาก ตู้ถาวรเมื่อครบ 80 ครั้ง ซึ่งผมก็แนะนำว่าให้คุณเคลมเป็นส่วนของไฮไลท์นะครับ 4 ใบนี้แบบ random เพราะว่าตัวละครฮีโร่ทั้ง 4 ตัวเนี้ยคุณสามารถหาได้เรื่อยๆนะครับเวลาคุณการันตีครบ 80 ครั้ง ในขณะที่การ์ด 4 ใบนี้นะครับถือว่าหาได้ยากกว่าเพราะว่าไม่มี raid ในตู้ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปทดสอบการเล่นด้วยนะครับ จะมีเพชรให้ 30
Let's whip these guys into shape.
ก็มันก็จัดทีมมาให้เป็นตัวที่มันจะขายเนาะคือเจ้า Echo ที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับว่า Attack จะตามตัวที่ Attack สูงสุดในทีมในขณะนั้นนะครับ 1,500 เนี่ย ก็จะตามเจ้า Lady Blue Eye เป็นตัวที่ไม่ต้องอัดของเพิ่ม Attack เลยนะครับ แล้วก็เจ้าอันนี้นะเป็นหัวหน้า ทีม
Let's whip these guys into shape.
ก็จะเป็นความสามารถนะครับเกี่ยวกับพวก การเคลื่อนที่ไป buff แปะใย debuff แล้วก็ ultimate นะครับโจมตีต่อเนื่อง กับ passive Spidey Slam ก็คือโจมตี follow up ต่อตัวที่ติดใยเว็บ ก็ตามที่บอกไปว่าไม่ได้เป็นตัวที่จำเป็นต้องมีขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าใบมามันก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะเนาะ แต่ผมคิดว่าเก็บเอาไว้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกหลายตัวนะครับที่จะมาในอนาคต รวมถึงตัวเก่าๆนะครับ ถ้าเกิดมีตู้ raid ในอนาคตก็น่าจะมีตู้ของเจ้า Scarlet Witch มาด้วย
Gonna need some help for this one. Ready, guys? Let's go!
ถ้าพูดถึงข้อดีข้อเดียวของตัวตู้ raid นะครับที่เป็นตัวเก่านะก็คือการที่มันมี 80 ครั้งการันตีไอ้ตัวนี้ถ้าเกิดใน 80 ครั้งนะครับคุณได้หน้าตู้ 50% เนี่ยก็ให้คุณเอาแต้มตัวนี้มาแลกตัวที่เป็นการ์ดเฉพาะ ซึ่งมันจะเป็นการ์ดสีทองเฉพาะนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น Spinning Success เป็นการ์ดเฉพาะของเจ้า Spider-Man เพิ่มไปได้ 20% แล้วก็ตัวที่เป็นฝั่งเรานะครับที่เป็น Follow Up เนี่ยจะได้ Attack เพิ่มขึ้น 16% 10 วินาที แล้วก็อีกอย่างนึงถ้าเกิดใส่ให้กับเจ้าตัว Spider-Man นะครับตรงสายเนี่ยก็จะได้ crit rate นะครับของทั้งทีมที่เป็นสาย Follow Up อีก 15%
I could do this all day.
เช่นเดียวกัน กับตัวทุกตัวนะครับที่เป็นตัวตู้ raid นะ 80 ครั้งจะมีโอกาสในการแลกได้นะครับที่เป็นการ์ดเฉพาะอย่างกัปตันอเมริกานะครับเพิ่ม HP Defense แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับทีม รวมไปถึงสามารถ gen mana ได้นะครับเวลาใช้ตัวที่เป็น Buff Assemble แล้วก็ Iron Man ตัวที่ออกไปก็มีการ์ดเฉพาะเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตอ่ะผมคิดว่า ถ้าเกิดตู้เจ้า Scarlet Witch เข้ามานะครับก็แนะนำว่า
Come,
จะ
stay for the spin.
คนที่จะดองไว้นะครับ อาจจะเก็บ 80 ครั้งเพื่อเก็บตัวที่เป็นการ์ดเฉพาะของนางก็ได้ เพราะว่าในปัจจุบันนะครับ นอกจากในแพ็คที่มันเด้งขึ้นมาประมาณ 500 กว่าบาท ที่ถูกลบไปแล้วของผมเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะหาไม่ได้ง่ายๆนะครับสำหรับการ์ด 3 ดาว และแน่นอนนะครับจากการมาของเจ้าสไปเดอร์แมนที่เป็นตู้ raid เนี่ยอนาคตก็ต้องมีของ Juggernaut Scarlet Witch ใช่ไหมแล้วก็มีทอมีหมอแปลกแล้วก็เอมมาฟอร์เช่นกัน โดยแต่ละตู้จะมีระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 14 วันนะครับ เท่ากันหมดแล้วก็จะเหลื่อมกันนะ
I could do this all day.
ก็เดี๋ยวพอกัปตันอเมริกาหมดนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีตู้ใหม่เข้ามา แต่ว่าตู้ใหม่ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตู้ raid นะ ครับของตัวเก่า
Mind if I cut in? I could do this all day.
แต่เดา ว่าในวัน ที่กัปตันอเมริกาออกไปนะครับ คิดว่าน่าจะมาเข้ามาเป็นตู้ collab มากกว่า เพราะว่า collab กำหนดการแน่นอนแล้วนะครับว่าเป็นวันที่ 17 เวลาประมาณ 1 ทุ่ม โดยจะมีตัวละคร collab ทั้งหมด 4 ตัวตามที่เขาบอกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็น 3 ดาวกี่ตัว 2 ดาวกี่ตัวนะ ถ้าตามที่คาดการณ์อ่ะ ก็เดี๋ยวต้องรอก่อนประกาศก่อนนะครับว่าจะเป็น collab กับอะไร การ์ตูน เกม อนิเมะ หรือว่าอะไรใดๆก็ตามนะครับ ยังไงก็เก็บกุญแจเฉพาะตู้ raid นะครับ แล้วก็เพชรกันไว้ให้ดีๆ หัวข้อต่อมาในการอัปเดตครั้งนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบใหม่อย่างยูนิฟอร์มนะครับ หรือว่า skin นั่นเอง ก็จะอยู่ในร้านค้านะครับในส่วนของ uniform shop ตอนนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ตัวคือ Savage Hulk ซึ่งตอนนี้นะครับเขาลดราคาให้เป็นราคาฟรีเลยนะ ตัวนี้ Savage Hulk ก็คือ character เดียวกับตัวที่ในภาพยนตร์นะครับของ Marvel นั่นแหละ Avenger อ่ะก็คือเป็นเนี่ยก็คือร่างที่เป็นผมสั้นนะครับ แล้วก็ใส่กางเกงนะที่ไม่มีวันขาด ก็เนื่องจากฟรีนะครับก็ซื้อได้เลย แล้วก็ไปแต่งตัวนะครับ
You want to wrestle? <laughs> Just kidding.
อีกคนหนึ่งก็จะเป็นดีมคุโนอิจินะครับ อันนี้ของไซล็อก ก็ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 900 เพชรทองนะ ตัวนี้เพชรทองนะครับก็จะมีขายในร้านค้า ซึ่งถ้าเกิดเทียบเป็นราคาขายบาทนะครับ ตัวนี้ 349 ได้ ตัวที่เป็นเพชรทองนะครับอยู่ที่ first bonus ครั้งแรก 1,200 แต่ถ้าเกิดซื้อตรงๆก็คือจ่าย 349 ได้เลยนะครับ ก็ดูว่าถ้าเกิดคุณเป็นการซื้อครั้งแรกนะ ก็อาจจะซื้อเป็นเพชรทองแล้วมาจับจ่ายใช้สอยอย่างอื่นเพิ่มเติมได้ ในส่วนของการใส่ skin หรือว่ายูนิฟอร์มนะครับจะอยู่ใกล้ๆกับตัวคู่มือสมุดตัวที่เป็นรูปดาวนะเป็นรูปเสื้อ อันนี้เวอร์ชันปกตินะครับเวอร์ชันปกติรู้สึกว่าจะเป็นเวอร์ชันของ comic มั้ง ก็คือเป็นมีหนวดมีผมยาวนะครับ แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นของภาพยนตร์ แล้วก็เท่าที่ดูข้อมูลนะครับในส่วนของแกลเลอรี่นะก็ตัวละครที่ผมคาดการณ์ว่าจะมี skin เข้ามาอย่างกัปตันอเมริกาที่เป็นร่าง Hydra Supreme นะครับก็ยังไม่เห็นนะเพราะฉะนั้นคิดว่าเดี๋ยวเขาน่าจะรอมาขายแหละน่าจะมีราคาอยู่พอสมควรนะครับประมาณ 300แล้วแหละ ต่อมาก็จะมีการเพิ่มสินค้านะครับในร้านของ Game of Khonshu ตรงนี้นะครับตัวร้านนะจะมีเพิ่มเติมมาเป็น Artifact Limited นะครับเป็น Dark Hole Artifact ระดับสีทองนะโดยตัว Dark Hole ก็คือตัวที่เป็นคัมภีร์นะ ตัวที่เป็นศาสตร์มืดนะครับของเจ้า Scarlet Witch นั่นเองที่โดนครอบงำนะครับความสามารถก็สมกับตามนั่นแหละเนื้อหาของ Dark Hole นะครับคือเป็นการเพิ่ม Special Damage เพราะว่าเจ้า Wanda นะครับก็เป็นสาย Special Damage Damage สีฟ้าเพิ่มสูงถึง 18% แต่แลกมาด้วยข้อเสียนะครับก็คือนางจะโดนครอบงำนะครับทำให้ HP ลดลงเรื่อยๆ 7% ทุกครั้งที่ใช้ skill หรือว่า Ultimate นั่นเองถามว่าดีไหมผมคิดว่าด้วยราคาแรกนะครับของแลกตัวเนี้ยต่อสัปดาห์นะครับเล่นเกมว่าคอนชูอ่ะสัปดาห์หนึ่งได้300ต้องเล่นทั้งหมด2สัปดาห์นะครับ แล้วก็เพื่อจะแลกตัวนี้นะครับจริงๆแล้วมัน limited 1อันแต่ว่าไม่ได้มีจำกัดเวลานะครับจะแลกเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าใครมี Scarlet Witch นะครับก็สามารถแลกไปได้นะเพื่อเพิ่ม damage แล้วก็ใช้วิธีการนะครับมีตัว heal สักตัวคอย heal เจ้า Scarlet Witch นะครับก็คิดว่าน่าจะ boost damage ได้ค่อนข้างสูงแต่ถ้าเกิดคนไม่มีนะครับก็คิดว่าตามกำหนดการเดิม มาแลกตัวที่เป็น Dream Core ได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เอาไว้ Enhance Talent แล้วก็จะ Dark Hole นะครับถือว่าเป็นของ Limited นะเพราะว่าจะไม่มีในส่วนของตัวที่เป็นสุ่มของสีทองปัจจุบันนะครับเนี่ยก็คือ2สีทองปัจจุบัน Artifact จะมีอยู่แค่ 5 ชิ้น อีกการหนึ่งที่เขาปรับปรุงนะครับก็จะเป็นในส่วนของการใช้ทองนะในการอัปเกรดเลเวลอ่ะ ก็คือต่อไปอ่ะมันจะใช้แค่ EXP เยอะหน่อยนะครับแต่ว่าทองเนี่ยรู้สึกว่าจะลดปริมาณลงแล้วจากของเดิมถ้าจำไม่ผิดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 6,000 เหลือแค่ประมาณ 1,500 แต่ก็ตามระดับเลเวลนะครับ
Power and precision. I'll do.
สุดท้ายก็คือปรับปรุงในส่วนของ Memento ที่จะเป็นส่วนของการเล่นข้างในนะครับ แล้วใช้การ dispatch นะ หรือว่าการสำรวจพื้นที่เพื่อลดเลเวลบอสตรงเนี้ย จะเปลี่ยนจาก 3 ตัวนะครับ ส่ง 3 ตัว ก็เหลือแค่ 2 ตัว แล้วก็เลเวลที่กำหนดนะครับก็ลดลง ถ้าผมจำไม่ผิดตอนผมอยู่ในช่วงนี้ประมาณ 30 กว่าๆมั้ง 32 34 อะไรช่วงนั้นแหละ ก็ลดลงนะครับทั้งจำนวนแล้วก็เลเวลที่ต้องใช้ dispatch ก็ทำให้คุณไม่ต้องอัพตัวที่เป็นฮีโร่แบบกระจายมากเกินไป คร่าวๆก็จะประมาณนี้สำหรับการอัปเดตรอบนี้นะครับ จริงๆก็จะมียิบย่อยอีกนะ ตรงเนื้อในแต่คิดว่าไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับ ตัวหลักใหญ่ๆก็จะมีอยู่แค่นี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ